ได้ยินเสียงเหมือนไดโนเสาร์เดินมาแถวนี้ด้วยอะเหมือนตัวใหญ่มากด้วยนะเนี่ยไดโนเสาร์ที่เดินมาน่ะ มันชอบมาก่อกวนไดโนเสาร์ของเรานะเนี่ยอุ้ย มันจะเอาไดโนเสาร์ของเราอย่าบอกนะว่ามันจะเอาไปกินน่ะ ทางนี้คุณฮักโอ้พวกเราอยู่ทางนี้คุณฮักโกโกวาทางนี้ เร็วเร็วเร็วคุณฮักสู้สู้จัดการโอ้โหทันพวกไซเรนเฮดโผล่มาจากหลุมนั่นเพียบเลยอะทันอย่าบอกนะว่ามันพากันมาตามจับไดโนเสาร์อะทัน จัดการมันเลยยิง เจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเฮ้ยทันซอมบี้มาหนีเร็วเร็ว Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไปเราไปดูไดโนเสาร์ข้างบนกันดีกว่าเฮ้ย โอ้โหท่านดูสิ ฝูงไทรเซราทอปส์มันวิ่งหนีอะไรกันใหญ่เลยอะ เหมือนมันกลัวอะไรแล้วมันพากันวิ่งหนีใหญ่เลยอะทันหุยมันต้องเจออะไรมาแน่เลยอะ
แม่ดูนั่นสิ
หุย โอ้โหท่านพวกไซเรนเฮดโผล่มาจากหลุมนั่นเพียบเลยอะท่านเฮ้ย โอ้โห มีซอมบี้ด้วยอย่าบอกนะว่ามันพากันมาตามจับไดโนเสาร์อะทัน อุ๊ยแล้วดูสิไดโนเสาร์แม่ลูกไม่รู้เลยว่ามีซอมบี้ไม่รู้เลยมีอันตรายอะดูสิท่าน อุ้ยทันไดโนเสาร์โดนจับขังกรงไปแล้วอะเฮ้ย โอ้ดูสิมีไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกกับไซเรนเฮดหัวปืนเหมือนยืนคุมไดโนเสาร์เลยอะทัน
ใช่มี่
อุ้ย
ไม่เอาไดโนเสาร์ใส่รถบรรทุกไปแล้ว
เฮ้ย มันย้ายที่แล้วอะทันเฮ้ย ทันดูพ่อไดโนเสาร์สิโอ้ย พ่อไดโนเสาร์มันตามหาแม่ไดโนเสาร์กับลูกไดโนเสาร์ใหญ่เลยอะทันมันเดินไปทั่วเลยอะโอ้ยสงสารมันอะยังไงมันก็คงหาไม่เจออยู่แล้วอะก็พวกไซเรนเฮดมันจับขึ้นรถบรรทุกไปแล้วนี่นา ทันแม่ว่าเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วล่ะไปเอาปืนมาเร็ว จัดการมันเลยยิง นั่นแหละจัดการมันเลยเจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกได้นะ เย้สำเร็จอุ้ยทันแต่ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะเฮ้ยทันซอมบี้มาหนีเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้โหมาเยอะขนาดนี้ขึ้นข้างบนดีกว่าทันเร็ว
เฮ้ยแม่กูมาช่วยแล้ว
เฮ้ย โกโกวาจัดการมันเลย สุดยอดเลยโกโกวาอุ้ยสู้กับซอมบี้ได้สบายเลยโกโกวา เย้สำเร็จอุ้ยมันมานู่นอีกโกโกวาจัดการมันเลยเฮ้ย โอ้โห โกโกวาสุดยอดมากเลยอะทันสู้ได้ทุกตัวเลยอะ
ใช่แม่
Yes เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไซเรนหัวปืนยิงเรานั่งลงนั่งลงไซเรนหัวปืนยิงเราเฮ้ยโกโกวาจัดการมันให้หน่อยเย้ เย้โกโกวาจัดการมันให้เราแล้วทัน เย้
ว้าวสุดยอดมากเลย
สุดยอดเลยโกโกวาดูดิโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วทันเย้ สุดยอดไปเลยโกโกวาฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไดโนเสาร์
กลัว
บ๊ายบายนะ โอ้โห ไดโนเสาร์ใช่สเตโกซอรัสไหมเนี่ยโอ้มีไข่ด้วยอะทุกคน โอ้สวัสดีค่ะทุกคนเฮ้ยทันเล่นรูบิกอยู่อะ
ใช่ไหม
เฮ้ยรูบิกเท่อะสามเหลี่ยมเลยอะ
ใช่ไหม
อุ้ยแต่เสื้อเท่กว่าดูดิเฮ้ยเสื้อเท่กว่าดูดิเสื้อเป็นลายไดโนเสาร์เลยอะไดโนเสาร์อะไรอะไทรเซราทอปส์โอ้โหอย่างเท่ไปเลยดูนี่ไงเสียงไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น
ไทเซอร์ท็อป
เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์อย่างเดียวแล้วล่ะได้ยินเหมือนเสียงไซเรนเฮดด้วยอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไปก่อกวนไดโนเสาร์อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยทันดูนู่นสิมีไซเรนเฮดมันมาก่อกวนไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
อุ้ย
ไซเรนเฮดหัวอะไรนั่นน่ะเหมือนด้ามแบบเหมือนปืนกลอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบเป็นน้ำหนักอะ
เฮ้ย ทันดูสิ
กิโลอะ
โอ้ไดโนเสาร์มันก็สู้นะนั่นน่ะมันไม่ยอมแพ้ด้วยอ่ะเฮ้ย โอ้ก็ไซเรนเฮดจะมาขโมยไข่ของมันนี่ไงมันก็เลยสู้มันไม่ยอมให้ไซเรนเฮดเอาไข่ของมันไปหรอกนี่ไดโนเสาร์ระวังนะ
แม่ดูนู่นสิ
เฮ้ยไซเรนเฮดมันสู้กันอย่าบอกนะว่ามันเห็นไข่ไดโนเสาร์แล้วว่าแล้วมันจะเอาไข่ไดโนเสาร์แน่เลยอะสู้กันใหญ่เลยอะเฮ้ย ดูสิไดโนเสาร์ก็ร้องเสียงดังใหญ่เลยอุ้ยไดโนเสาร์ก็กลัวพวกไซเรนเฮดจะมาเอาลูกของมันไปไง เฮ้ย ไดโนเสาร์ระวังนะโอ้ยพวกไซเรนเฮด โอ้แม่ว่านะมันเห็นไข่ไดโนเสาร์กับลูกไดโนเสาร์แน่ๆ อุ้ยดูนู่นสิมีอะไรมาอีกแล้วอะเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดนี่นะอุ้ยเครื่องบินเล่นเอาไซเรนเฮดมาปล่อยแบบนี้หลายนัก โอ้ยทันเหมือนเอาเครื่องบินมาปล่อยไซเรนเฮดลงมาเลยอะ
แม่ดูนู่น
เฮ้ยโอ้เสียงมันทันปิดหูไว้ปิดหูไว้โอ้ยเสียงมันเสียงมันโอ้ยเสียงมันดังมากเฮ้ยทันปิดหูไว้นะปิดหูไว้ปิดหูไว้ปิดหูไว้โอ้ หลายกาจมากพลังของมันตัวนี้อุ้ยเสียงมันดังมากเลยอะทันใช่ไหมเฮ้ยดูดิเสียงมันสนั่นหวั่นไหวโอ้มันฉวยโอกาสเอาแม็คโครตักอะไรไปแล้ววะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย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 โอ้
มัน
โอ้มันฉวยโอกาสนี้ตักไข่ไดโนเสาร์ไปแล้ววะ เฮ้ยมันใช้เสียงดังของมันทำให้คนอื่นไม่ทันรู้ว่ามันตักไข่ไดโนเสาร์ไปแล้ว
เฮ้ย
หลายกาจนักเจ้าไซเรนเฮด เฮ้ยแย่แล้วมันเอาไข่ไดโนเสาร์ไปแบบนั้นเฮ้ยอุ้ยทันใส่อะไรอะโอ้
ติดตั้งอุปกรณ์อยู่แม่
อุ้ย สุดยอดไปเลยอะ โอ้ยรถขนไข่ไดโนเสาร์ไปนู่นแล้วอุ้ยแม่ไดโนเสาร์ร้องใหญ่เลยโอ้ยหน่อยแน่เจ้าไซเรนเฮด อุ้ยแย่แล้วไดโนเสาร์ขอความช่วยเหลือดูสินาฬิกามีสัญญาณส่งมาไหม
มีแม
โอ้โหมีสัญญาณส่งมาด้วยนั่นสัญญาณส่งมาด้วยอุ้ยทำไงดีโทรหาคุณฮักโทรหาคุณฮักโทรได้ไหมโอ้ฮัลโหลดิฮัลโหลคุณฮัก
่ ฮัลโหลคุณฮักไปช่วยหน่อย
ไหมคุณฮักมาไหม
มาแม่
เฮ้ยเย้ เย้คุณฮักมาแล้วโอ้ สุดยอดทีเดียวคุณฮักจัดการไซเรนเฮดลอยไปแล้ว เย
นี่สามเล็ด
้สุดยอดเลยคุณฮักเฮ้ยทันแย่แล้วคุณฮักจัดการมันแต่มันยังไม่ไปไหนเลยอะนู่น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 มันลอยมาตรงนู้นแล้วเฮ้ยนึกว่าจัดการได้สำเร็จแล้วนะเนี่ยมันมาอีกแล้วว่ะ มันลอยกลับมาอีกอะทำไงดีอะเฮ้ยโทรหาโกโกวาเร็วโทรหาโกโกวาฮัลโหลเลยฮัลโหลเลย
ฮัลโหลกูกวางมาช่วยหน่อยสลิดมา
มาไหมโกโกวามาไหม
มาแม่
เฮ้ยนั่นไงโกโกวามาแล้วเย้ เย้โกโกวาจัดการมันเลย ยอดไปเลยโกโกวาคราวนี้ต้องจัดการได้แน่ๆโกโกวาเก่งสุดยอดเลยไปแล้วคราวนี้สำเร็จ โอ้สุดยอดไปเลย เจ๋งอะรวมพลังกันทั้งโกโกวาทั้งคุณฮักเป็นไงสำเร็จเลยนะ สุดยอดไปเลยบ๊ายบายโกโกวา
บ๊ายบายคุณฮาร์
บ๊ายบายคุณฮักด้วย โอ้ดูสิไดโนเสาร์ขอบคุณคุณฮักและก็ขอบคุณโกโกวาใหญ่เลยขอบคุณนะ โอ้สุดยอดฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยบ๊ายบายไดโนเสา
บ๊ายบาย
ร์ โอ้ดูนาฬิกาดิ
บ๊ายบายไดโนเสาร์
มีไหมมีสัญญาณไหมมีสัญญาณไหม
มีแม่
ว่าไง bye bye ทันทันเหรอ
ไปได้
ไดโนเสาร์ส่งสัญญาณมา bye bye ทันทันเหรอ
ใช่พิมพ์ไม่บอกไดโนเสาร์ก็บ๊ายบายไดโนเสาร์ด้วย
โอเคสุดยอดไปเลย โอเค bye bye ไดโนเสาร์ bye bye ไดโนเสาร์ทุกตัวเลยนะ ไดโนเสาร์คอยาวด้วยโอ้ยดูดิดูดิไข่ไดโนเสาร์กำลังจะฟักออกมาเป็นตัวแล้วโอ้ยพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยอ่ะโอ้ยออกมาแล้ว